สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับเรา Soundproof Brother นะครับ และวันนี้เราก็จะมาพบกับสินค้าใหม่ๆ จากทางร้านอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงยี่ห้อที่ทุกคนรู้จักกันดีอย่าง JBL นะครับ ซึ่ง JBL ตอนนี้นะครับได้ออกซีรีส์มาซีรีส์หนึ่งนะครับ ซึ่งรองรับเหล่าเกมเมอร์นะครับสตรีมเมอร์ทั้งหลายนะครับที่ต้องการหูฟังที่เหมาะสมกับการเล่นเกมยังไงว่าสายเกมมาเลยนะครับ น่าจะเป็นซีรีส์แรกของทาง JBL เลยทีเดียว ซึ่งซีรีส์นั้นก็คือเจ้านี่นะฮะ นี่คือ Quantum Sound Series นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Quantum Sound Series เนี่ยครับมันออกมาหลายรุ่นด้วยกันนะครับ เราจะเอามาแนะนำให้ทุกท่านได้ชมกันทีละรุ่นทีละรุ่นไปเลยนะฮะแต่วันนี้เราก็จะมาที่รุ่นแรกกันก่อนนะครับ รุ่นแรกที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเจ้า JBL Quantum 200 เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นไงกันบ้าง ตัวกล่องค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะฮะ ใช้สีเป็นส้มๆนะครับแบบของ JBL เนาะ แล้วก็ตัดกับสีม่วงและน้ำเงินนะครับ ดูสวยและทันสมัยมากทีเดียวนะฮะ ทีนี้เราจะมาแกะกันดูเลยดีกว่านะครับ เมื่อเราแกะออกมามันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งสิ่งที่เราได้มาในกล่องนะครับ มันก็จะเป็นหนึ่งคือมีสายแปลงนะครับ ตัวนี้ ซึ่งจะเป็นสายแยกสัญญาณนะครับ ให้เป็นไมค์กับหูฟังแยกออกจากกันเนาะ ต่อมาก็จะมีคู่มือนะครับ ที่เราอ่านกันทุกครั้งอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็นี่ครับตัวเอกของเรา นี่ และนี่คือตัวหูฟังที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ โดยสายนะครับก็จะเป็นหัวแบบใช้เสียบมือถือได้นะ ก็คือแบบที่รวมมาแล้วนะครับ ทั้งสัญญาณไมค์และสัญญาณเสียงเนาะ ตรงหูฟังนะครับก็จะมีตัวควบคุมวอลลุ่มอยู่ด้านข้าง แล้วก็มาพร้อมกับไมค์นะครับที่ติดมาเลย ส่วนตัวหูฟังนะครับ มันหมุนอย่างนี้ได้ด้วยนะ นี่ เห็นไหม เราสามารถหมุนอย่างนี้ได้นะครับ แล้วมีตัวอักษรบอกข้างซ้ายข้างขวาอยู่ในหูฟังเลย เขาทำออกมาให้เราสามารถใส่เล่นเกมเท่ากับว่ามันเนี่ยถูกออกแบบมาโดยเฉพาะแล้วนะครับ โดยฟองน้ำตรงนี้นะครับเขาออกแบบมาให้เราสวมใส่ได้นานนะครับ เล่นได้นานขึ้น แล้วก็เรียกง่ายว่าสวมใส่ไปนานๆก็ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ นี่ พอเราลองใส่นะครับ เนี่ย มันจะไม่บีบรัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างฟองน้ำตรงนี้ค่อนข้างนิ่มเลยทีเดียวนะฮะ ตัวที่รับหูเราตรงนี้นะครับ มันจะไม่รัดเลยนะครับเวลาเราใส่เราจะไม่รู้สึกรัดเลย ยังไงว่ามันก็จะใส่ได้นานนั่นเองแล้วก็เจ้านี่นะครับมันรองรับการเสียบกับอุปกรณ์เกมทุกรูปแบบนะครับอุปกรณ์เกมชนิดไหนที่มีช่องสัญญาณเสียง 3.5 นี่ก็สามารถเสียบได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Xbox PS4 Nintendo Switch ได้หมดเลย PC ก็ได้นะครับแล้วก็มาพร้อมสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือไมโครโฟนนั่นเองไมโครโฟนเนี่ยเขาสามารถพับเก็บได้นะครับเนี่ยกางออกมาก็พับเก็บเข้าไปได้ที่สำคัญคือการพับเก็บเนี่ยเป็นการปิดนะครับมันไม่ใช่แบบแค่พับเฉยๆนะมันคือการพับขึ้นไปปุ๊บมันจะปิดการใช้งานไมโครโฟนยังไงว่าถ้าเราจะเปิดใช้เราก็กางมานะครับปิดก็ยกขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะลอง test กันโดยการ อัด กับมือถือนะฮะ ทดสอบนี่คือเสียงจาก หูฟัง JBL นะครับ Quantum 200 นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทดสอบการปิด นะครับ นี่คือการปิดไมค์นะครับ เราจะสังเกตว่าสัญญาณนะครับของตัว ไมค์เนี่ยไม่เข้าในมือถือแล้วนะครับ นี่อย่างนี้ นะฮะ เนี่ยพอผมกางลงมาเห็นไหมครับสัญญาณมันขึ้น นะครับแต่พอผมพับไมค์เข้าไปปุ๊บ เนี่ยตอนนี้คือสัญญาณจะไม่มีแล้ว นะครับ ควบคุมได้นะครับเราก็สามารถที่จะควบคุมการ ใช้ไมค์ระหว่างเล่นได้นะครับกางออกมาคือใช้พับลงไปก็คือปิด นั่นเองสเปคคร่าวๆของเจ้า JBL นะครับตัว200ตัวนี้นะครับ Quantum 200 นะครับตัว driver นะครับเป็นไซส์50 มิลลิเมตรนะครับเป็น Dynamic Driver 32 โอห์มนะครับไมโครโฟนก็เป็น Directional นะครับแล้วก็แถมสายมาให้2เส้นอย่างที่บอกไปนะครับก็คือสายตัวนี้นะครับที่ติดมากับหูฟังแล้วก็มีสายตัวนี้นะครับที่ใช้แยกสัญญาณนั่นเองตัวสายมีความยาว 1.2 เมตรนะครับสำหรับเจ้า JBL ที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปครับนี่คือซีรีส์ Quantum นะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะมีตัวอื่นๆอีกเราก็จะมาให้กันดูกันทีละตัวนะครับส่วนวันนี้ก็คงไว้เท่านี้นะครับตัวนี้นะครับตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับก็ถ้าใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างของทางร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากเรานะครับสำหรับวันนี้ก็คงไปแล้วครับผมเดี๋ยวจะไปลองไอ้นี่ก่อน <laughs> โอเคครับผมไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ